สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย ถ้าคุณอยากรู้เรื่องเร้นมุมลับ พร้อมมาสัมผัสกับตัวเลขที่จะนำคุณไปสู่หนทางความมั่งมี ฝากกดติดตามช่องของเราเพื่อที่คุณจะไม่พลาดเรื่องราวเด็ดๆ ตำนานความเชื่อที่ต่างเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน ที่มีเรื่องราวมากมายที่เราได้เห็นผ่านทางหน้าจอทีวีและในหนังสือ นั่นคือเรื่องราวของพญานาคและพญาครุฑเรื่องเล่าขานเรื่องนาคกับครุฑนั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณกาลที่เราต่างรู้ดีว่าสองสิ่งนี้เป็นศัตรูของกันและกันตามคำบอกเล่าแต่ในวันนี้เราจะมาบอกเรื่องราวที่เกี่ยวกับพญาครุฑเพื่อให้คนที่มีความเชื่อความศรัทธาและเคารพนับถือได้บูชากันอย่างถูกต้องมันอาจเป็นเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อนสำหรับพญาครุฑนั้นมีคนพูดถึงกันน้อยมากเพราะส่วนใหญ่แล้วผู้คนจะพูดถึงและเคารพบูชาพญานาคกันซะส่วนใหญ่เรียกได้ว่ามากกว่าพญาครุฑก็ได้สำหรับพญาครุฑแล้วถือเป็นมหาเทพองค์หนึ่งที่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์มากมายเต็มเปี่ยมไปด้วยบารมีและทรัพย์บริวารมีปรากฏในตำนานทางพระพุทธศาสนาจึงจะส่งเสริมให้คนเรามีความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานและมีความมั่นคงเหมือนกับองค์นารายณ์ครุฑที่เราเคยได้รับรู้และได้ยินกันมาบ้างตั้งแต่ในอดีตจวบจนปัจจุบันอิทธิฤทธิ์และเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อของพญาครุฑนั้นว่ากันว่ามีอิทธิฤทธิ์ทางด้านโชคลาภทรัพย์สินเงินทองพอๆกับท้าวเวสสุวรรณแต่ทว่ามีความแตกต่างกันตรงที่พญาครุฑนั้นได้รับการยอมรับในความนับถือจากมหาเทพทั้งหลายของชาวพุทธทั่วโลกตลอดจนชาวต่างชาติที่ยังให้ความเคารพความศรัทธาต่อองค์พญาครุฑและความศักดิ์สิทธิ์นั้นจึงก่อเกิดเป็นความเลื่อมใสให้เป็นที่ประจักษ์ต่อคนทุกรูปแบบและเลื่องลือถึงอิทธิคุณของการขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายอุปสรรคปัญหาและดลบันดาลเรื่องโชคลาภรวมไปถึงเรื่องตัวเลขเกจิอาจารย์ชื่อดังหลายท่านที่ได้รับรู้ถึงพลังอำนาจของพญาครุฑและนำพลังพญาครุฑนั้นทำเป็นเครื่องรางของขลังเพื่อปกป้องคุ้มภัยขับไล่ภูตผีปีศาจและหนึ่งในเกจิอาจารย์ที่เข้าถึงศาสตร์นี้นั่นคือท่านอาจารย์โตทิตวิริโยแห่งวัดบาดแฟงจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะซึ่งองค์พญาครุฑที่ท่านสร้างนั้นเรียกได้ว่ามีพลังแรงกล้าเป็นอย่างมากแต่สิ่งที่เราเห็นจนชินตาคงเป็นตราสัญลักษณ์ทางราชการที่เป็นตราพญาครุฑนั่นเองแต่ใครที่กำลังบูชาพญาครุฑอยู่แล้วอาจมีคำถามในใจว่าเราสมควรหรือจำเป็นที่จะต้องบูชาท่านหรือไม่การกราบไหว้บูชาพญาครุฑนั้นหากบูชาดีก็จะมีแต่สิ่งดีๆตามมาแต่หากบูชาผิดไปหรือจิตใจไม่กล้าพอก็อาจมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นก็เป็นได้เนื่องจากพญาครุฑถือเป็นองค์เทพที่มีทั้งพลังขององค์เทพและอสูรร้ายภายในองค์เดียวกัน และตัวเลขแห่งองค์พญาครุฑนั่นคือเลขเจ็ด เลขแปด เลขสิบสอง เลขสี่ และเลขหนึ่งคุณควรนึกไว้เสมอว่าการที่คุณจะบูชาและฝากความหวังไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว ตัวเราก็ต้องมีจิตใจที่แข็งกล้าและไม่ลดแรงศรัทธานั้น อย่าลืมนะคะ ถ้าคุณชื่นชอบเรื่องราวความเชื่อ เรื่องเร้นมุมลับ ช่วงเวลาที่จะพาคุณไปสัมผัสกับเรื่องราวที่คุณอาจยังไม่เคยรู้มาก่อน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำเรื่องราวดีๆ กับงวดนี้รวย